สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับคุณเบช Channel นะครับผมวันนี้ก็มายามนะครับ ยุ่ม ยุ่ม <laughs> อ่า อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร เอ่อตุ้มกุ้งนะครับผมอ่าเนี่ยครับผมพ่อก็ไปยามมานะครับตุ้มกุ้งนะครับเดี๋ยวจะอ่าพาไปดูนะครับตุ้มกุ้งของเรานะครับว่าได้เยอะไหมอันนี้ครับหลังที่หนึ่งนะครับ อันนี้หลังที่สองนะครับผมนี่ หลังที่สามพ่อก็วิ่งไปเอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับผมก็หลีพาให้มันเร็วๆนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวพี่ๆจะเบื่อกันนะครับผมตอนนี้นะครับก็จะทดลองเลี้ยงกุ้งดูก็เลยต้องหานะครับกุ้งธรรมชาตินะครับมาเลี้ยงนะครับพี่ๆเรามาดูกันเลยนะครับว่าจะได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้คือกุ้งตุ้มกุ้งนะครับ เขาเรียกภาษากลางอะไรเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับเออช่างมันนะครับนี่นะครับผมก็ได้ไม่เยอะครับพี่ๆก็ได้ทีละนิดทีละหน่อยนะครับผม อ่า นี่บรรยากาศของอ่านาเรานะครับผมนี่นี่นี่ก็ใส่อย่างนี้เลยนะครับพี่ใส่แบบ นี่แหละครับตื้นๆแบบนี้นะครับผมนี่ครับเดินได้นะครับผมอันนี้ช่วงนี้ฝนตกนะครับ นี่นะครับน้ำก็จะเยอะๆหน่อย อืมมาดูกันเลย นี่หลังจากนั้นแล้วครับเราก็จะเทลงในใส่กระมังนะครับว่าได้เยอะไหมนะครับตุ้มที่หนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ อ๋อเทลงไปเลยยื้อได้เยอะไหม อืม ได้ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ได้ขัวหน่อยนึง <laughs> ได้แมงจีเต่าด้วยนะครับผม
ไม่ขี้เตาเผา
นี่เห็นไหมมันมีตัวไข่ด้วยนะครับพี่นี่นิ่งดองแดงดองแดงอยู่เลยนะครับผม อ่าพ่อน่าจะเทใส่น้ำนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับเศษนี้ก็ไม่ตายหรอกมั้งนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูตุ้มที่สองกันเลยตุ้มที่สองว่ายังไง ตุ้มที่สอง อืมเทลงไป หัวอาหารน่าจะเป็นลำนะครับผมลำพวกลำพวกอะไรนี่แหละครับน่าจะประมาณนั้นนะครับ นี่ใส่แล้วก็ได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าคนหาทุกวันนะครับพี่ๆ ช่วงนี้ก็ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เราจะลองเลี้ยงกุ้งนะครับเห็นเขาเลี้ยงกุ้งแล้วก็อยากเลี้ยงนะครับถึงมันจะหาง่ายก็จริงนะครับผมแต่ก็เลี้ยงไว้ที่บ้านนะครับดีกว่านะครับเลี้ยง ไว้บ้านแล้วกินที่บ้านไม่ต้องออกไปนาไปหาใส่ที่ไกลๆนะครับผมนี่ นะครับ ได้ทั้งปลาเล็กปลาน้อยปลาซิวก็มีนะครับผม นี่ก็ได้เริ่มได้เยอะแล้วนะสามสี่ตุ้งแล้วนะครับในตุ้งที่สี่นะครับผม อืม ก็ให้พ่อไป หามานะครับ หางานให้พ่ออีกแล้วนะครับผม <laughs> ขยันเหลือเกิน ขยันเลี้ยงเหลือเกินนะครับ นี่ เพราะที่บ้านชอบกินกุ้งอยู่แล้วนะครับ กุ้งฟงกุ้งฝอยนะครับ แต่ว่ากุ้งใหญ่ยังไม่เคยเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวอนาคตนะครับ ไม่แน่นะครับ ก็จะเลี้ยงกุ้งก้ามกรามนะครับ ที่เป็นตัวไอ้กุ้งสีแดงนะครับผม คล้ายๆกุ้งเคยฟิตเป้าอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่เขาตัวแดงๆใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวจะเลี้ยงดูอยู่นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอเก็บตังค์สักหน่อยก่อนนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ <laughs> ไส้แห้งเหลือเกิน <laughs> ไส้แห้งเหลือเกินเลย นี่นะอุ้ยได้เยอะนะพี่ๆดูดิโคตรเยอะเลยอ่ะ เนี่ยเอาไปคั่วดีกว่าไหม ไม่ต้องไปปล่อยแล้ว <laughs> อู้อันนี้โคตรเยอะเลย อันนี้ยิ่งเยอะอ้าวปลาเหรอนั่นน่ะโอ้ปลาเยอะ ให้ตายเถอะ นี่นะครับ ก็พี่ๆลองเลี้ยงกันดูบ้างหรือยังนะครับผมนี่เห็นไหม ว่าเลี้ยงยังไงนะครับ ก็ใครที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงกุ้งนะครับ ก็สามารถ แนะนำนะครับบอกกล่าวได้นะครับ แต่เราเตรียมบ่อไว้แล้วครับ เดี๋ยวสักพักนะครับ เราจะพาพี่ๆนะครับ ไปดูบ่อของเรานะครับ อาจจะไม่ได้ใสเหมือนใน ที่เขาเลี้ยงนะครับ แต่ของเราใส่ดินไปด้วยนะครับ เพราะว่า เลี้ยงแบบธรรมชาติ <laughs> แม่บอกว่าธรรมชาตินะครับ ผม <laughs> นี่บ่อเราก็อย่างนี้เลยนะครับ เป็นบ่อผ้ายางนะครับ ใส่ครับขอบขอบแล้วจะเป็นบ่อปูนนะครับ ผมใส่ผ้ายางนะครับ อ่านี่เราก็เทไปอย่างนี้นะครับ อ่าเทอย่างนี้เลย โอ้ย เยอะเยอะเยอะนะพี่ๆดูดิโอ้เยอะนะขั้วหนึ่งเลยนะเนี่ยใส่มาทุกวันทุกวันนะครับ ใส่มาเยอะๆนะครับ เดี๋ยว จะเปิดนะครับ ระบบน้ำให้เขานะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ซื้อนะพี่ๆระบบน้ำออกซิเจนนะครับ แบบโซลาร์เซลล์นะครับ ผมอ่าโดยไม่ต้องเสียบปลั๊กเลยก็ว่าได้นะครับ ผม อืม เดี๋ยวจะลองลองดูก่อนว่าเขาใช้กี่ชั่วโมงนะครับ ได้กี่ชั่วโมงนะครับจะลองเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองสั่งมานะครับเร็วๆนี้นะครับ ผม นี่พ่อก็ปล่อยปลาเน่าไปด้วยเลยนะครับ ไว้เป็นอาหารของกุ้งนะครับ นี่ มันก็จะวิ่งไปตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเห็นไหมก็จะวิ่ง หนีใครหนีมันแล้วจากตรงนี้แล้วนะครับ ก็ไปอยู่ตามธรรมชาติของตัวเองนะครับ ผม นี่อันนี้ต้องเปิดออกซิเจนให้เขานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องสั่งมาก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้สั่ง ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ที่คุณเบียร์ชาแนลนะครับ เลี้ยงกุ้งนะ อี พี แรกนะครับ เลี้ยงจิปผมยังได้ อี พี แรกยังไม่ได้เลย ได้แต่ตอนหานะครับ เลี้ยงจิปผมก็มีนะครับพี่ๆเดี๋ยวเดี๋ยว